ก็ค่อยแต่งค่อยแปลงแล้วเป็นลูกเป็นเมียค่อยแล้วแต่ว่าเรื่องลิ้นเรื่องกินนี่ชังขอกชังคมนี่มันธรรมดาแต่ละคน อ๋อ
แนวมัน
คือเจ้าแล้วเอาผัวก็ได้สองลูกเลยคันว่าเจ้าบ่ได้อยู่ได้กินน้ำกันมันก็บ่ได้ดอก เออค่อยเคยเห็นอยู่แถวบ้านข่อยนี่หรือว่าบ้านเจ้าเคยมีบ่ บ่คนบ่มีผัวได้ลูกนั่น เออ แล้วมัน คันสิเว้าแล้วเจ้าน่ะค่อยแต่งแปลงเลยได้ค่อยอยากยามใดค่อย นั่นๆยามใดค่อยก็เฮ็ด บ่ได้ค้าได้ว่ากลางคืนกลางเว้นได้คือกันละว่าตะบิดเนาะ บ่ได้ค้ากลางเว้นกลางคืนเราเองน่ะชวน
โอ
โดย
คันเฮาบ่นั่นบัดมาหิมาชี้เฮาอยู่หั่นนะ
้ตก
แล้วเฮาก็เฮ็ดบัดนี้บัดเฮ็ดไปแล้วแม่นบ่ บัดมา ติเฮาจังซั่นจังซี่
อืม
หั่นเด้บ่มันเป็นเอาว่าลูกเดียวเราได้นี่
โดย
คันสิเมื่อนี่ก็บ่ได้ผิดบ่ได้เลวกัน ให้ลูกเดียวนั่นแนวเดียวนั่นให้เฮานั่น เออคืนนี้นะเว้าขออนุญาตนะเนาะ
โดย
นอนเป็นหลังมาใส่เฮากะ ดึงมาแม่นบ่ดึงมาแห้งชูดไป
อ้าว
สักกะตะตายแล้ว
เชื่อบักยาวๆหนึ่งจนตกเชื่อ
อืม
เฮาแล้วเฮาลุกมาแล้วเฮานั่งบัดนี้เฮาปิด พัดลมเฮาเมียนนะ เอ้ย เปิดนะพัดลมแห้งฮ้อนนี่
อืม
เปิดนะของคุณเราเทิงเนาะเปิดเปิดนะ ค่อยฮ้อนได้ เฮาก็เปิดบัดนี้เปิดแล้วเนี่ย เจ้า นอน นอนเจ้านั่น ค่อยสิขึ้นนี่เฮาก็นอนเนาะขึ้นบัดนี้
อ๋
อ้าว
ขึ้นเฮ็ดเฮาน่ะเมีย
อ
คักเลี้ยวได้เพิ่นขึ้น
โย อืม มันมันยิ่งขึ้นนั่นค่อยสิเฮ็ดให้มันแล้วนี่
อ้าว
โดย
ค่อยเฮ็ดนี่เจ้าขึ้นฮอดค่อยโลด
อ๋อว่าไปที่อะไร
ค่อยเฮ็ดคักได้
อืม
เฮาก็บ่ปาก
อ่า
ถึงถึงเฮ็ดถึงเว้ากับเฮานะเฮาก็บ่ปากดอก จนมันยาพุ่นแล้วมันยาแล้ว
เออ
อืมวันนี้ค่อยเฮ็ดเทื่อเดียวนี่ไงค่อยมาเฮ็ดได้เมื่อเช้าค่อยมาเฮ็ดอีกได้
อ่า
อ้าว
เมื่อเช้าแล้ว เฮาคว้าใช้อีกลองอยากลองเบิ่งน้ำมันออกมาเฮ็ดเมื่อเช้านั่น
ลองใจเนาะ
มันปึ๊บปับลุกไปนึ่งข้าวโลดแต่สี่โมงพุ่น นึ่งข้าวชุกแล้วมันก็ มาจับโทรศัพท์มันก็พังเพลงพังหยังเชยอยู่
อ๋อ
แจ้งมาจักหน่อยมันก็เกลือไก่ คือกันกับวันนั้นสิบ่หนีไปใจมาให้มาให้เฮาลาใจมันน่ะ
แสดงว่าคืนนี้ได้เทื่อเดียว
โดย
อืมเทื่อเดียว
อ๋อ
เดี๋ยวมาเข้าเฮ็ดให้ยำ
มานี่แล้วก็ เกลือไก่ยาแล้วมันก็เข้าไปแล้วมันก็ เอาอันถุงกระแป้งน้ำแดงมามันก็ทาเครื่องจับอังมาทาหน้าทาตามันแล้ว
เฮ็ดผู้ชาวว่ะ
บัดนี้ล่ะเฮาก็ มันของมันเห็นมันอันนั้นน่ะมันก็ ก็ว่ามันสิบ่ไปใช้แล้วเนาะ ก็จับเอาคู่ลงไปเก็บมะม่วงมันเก็บม่วงโคกนั่นโคกนั่นแหละ มามันเมื่อแล้ว เอาแล้ว จักมันเผาจักมันเอาคือบางชิ้นมันเลยยังปลาอยู่ข้างเด็กขึ้น
ฟาด
ขึ้นบางหันแล้ว คันมันบ่อ่อนมันบ่เผามันบ่พาดอกชิ้นน่ะ
ยันว่าป้าให้พ่อพ่อใหญ่เบิ่งว่าเขาคิดฮอดเมียก็เบิ่ง
โดย ปลาสิน
โอ
กินนี่แหล้ว
ไว้ให้เบิ่ง้บ่
ย เจ้าไปขึ้นในนั้น
ยันว่าคือเพิ่นว่าอยากเพิ่นว่าคือบ่เห็นหน้าเห็นหลังคาก็พออยู่เพิ่นว่าเนาะนี่ก็เปรียบซะเนาะบ่เห็นโตเห็นสิ้นก็พอเนาะ
แม่นแม่น แม่น
คอยบ่ขึ้นปานนั้นดอก
ยันเราคิดจังซั่นน่ะนะ
คนยังคอยนี่เช้า
โดย เอาบ่ได้คิดสิตามบ่ทุกคนบ่ได้คิดสิเมื่อตามบ่
หืมหืมพูด
อย่าคนนี้เราบ่ตาม
โอ
โทษใช่พุ่นบ่แม่น้อันนิดหน่อยตำรวจพันโทพุ่นขอโทษใช่นั่นเราติดตามแมลงนี่เราก็ฮู้จักว่าเมื่อแล้วเราก็โทรมาบอกคอย
โอ้มี โอ้มีแต่โทษแจ้งทั้งนั้นบ่
แจ้งเบิดแล้ว
อ๋อ
พอลามคนก็บอกแล้วแม่เฒ่าคนก็บอกแล้ว อืม แม่เฒ่านั่นยิ่งแต่แม่เฒ่าว่าเอ้ยมันฮอดแล้วค่อยสิมาชงลูกเอ้ยว่า อืมมันมาฮอดวันนี้มื้อมื้ออื่นค่อยก็มาชงว่า
โอ้
มันเป็นหูขี้ใช่แม่มันนั่นมันไปไปย่านแม่มันนั่น
เลย
หาโอ้ยเช้า อืม มันว่าชื่อๆดอกอันว่าเมื่อเมื่อเมื่อนี้ฮอดบ้านมันบื้นมันสิมา สวัสดิ์นะ ค่อยพังเบิดแล้วอันผู้บ่าวมันมีพอแห้งมันหักมาจำค่อยชื่ออย่าหัวมัน
ลูกเขาก็มานำบ่มาอยู่นำตุก่อนนะลูกก็มานำกันบ่
มามาแต่เมื่อมาน้ำไม่เท้า
โอ้แล้วก็เมื่อบ่
ไม่เท้ามาแหละไม่เท้ามาแหละมาน้ำไม่เท้าอันนั้น
โอ้แล้วก็เมื่อนำกัน
ไม่เท้าเมื่อมันก็เมื่อน้ำไม่เท้า
อืม
มาไปยัง
บ่อยากเชื่อเนาะเฮาก็บ่อยากเชื่อคือกันเด้
คันว่า
ก็บ่ได้ยินเพิ่นเว้านี่
บ่อยาก
แม่น
แม่น
เป็นอย่างไร
คันว่าอันนั้นอันนั้นนั่น
มันเป็นคือกล้องนะบ่สมบัติ
คันว่าแต่งเสียก่อนนะมันค่อยคันค่อยเชียร์เงินค่าแต่งค่ายังมันสิเมื่อมันสิยากตัวนี้มันเมื่อก่อนได้อันนี้นะ
โดย
มันเมื่อก่อนนั่นแต่งนี่เด้
มันเป็นคือกล้องอะไร
ของว่าวันที่ห้านี่ให้ไปเชียร์ค่า
คงมัน
เชียร์ค่าแต่งเด้
จำตลอดกล้อง
เออ มันเมื่อก่อนแล้วบัดนี้มันคงเว้ากันเลยครับพ่อบ้านกับอันพี่ช่างนั่น อืม
มาใส่ลมจะมานี่
อย่ามันให้มันเมื่อซะ ก็ดีอยู่มันเมื่อก่อนคันไปแต่งซะก่อนมันก็สิหกอีกมันสิได้เมื่อเว้าเอาเงินอันนี้ก็บ่แม่นน้อยอีก เช้าเสียบ่ได้หลายดอกเช้าไปล้านก็เชื่อ
โอ้
โอ้เบิดกับเมียคนนี้บ่
อืม
ประมาณสาวปลายเนาะ
สาวปลายล้าน
เดี๋ยวจะเข้าชามชิปพุ่นละไล่ถึงนั่นถึงนี่นั่น
อืม
ไม่น้อยดอก กลับไปไล่อันคันคอยบ่เห็นท้องนี่มันก็ลายตื้มเลยลอยไปล้านพุ่นละ
ท้องน่ะเห็นอยู่บ่ตุจาน
บ่บ่ได้เห็นนี่บ่ทันหาเบิ่งคักคัก
คุ้มค่าอยู่บ่เบิด
ก็
เกือบสามสิบล้านนะได้อยู่นำเขาตั้ง
ไปเว้านั่นน่ะแปดมื้อเจ้าสิเชิงจำได้แหละบอกเพราะอยากถามเจ้าได้
อ่าน
แต่โชคเบิดมือเบิดหืนก็ยังบ่มันบ่ได้คุ้มค่าเนาะ
อืม
เว้า
อืม
เด้อ
นั่นบ่เว้า
แปดมื้อ
อืมแปดมื้อ
ทนได้แต่แปดมื้อเอ้า
อืมก็ขึ้นบ่หันแหละ
ทนได้แต่แปดมื้อ
แปดมื้อเบิด อ่าสาวปลายล้านเนาะ
อืม ก็ขึ้นบ่หันแหละ
ไปหานมาฮอดพุ่นเนาะพ่อใหญ่
<laughs>
เพิ่นมาหกตัวนี้แหละหกแห้งแหละนี่ ผมรู้นี่ย่านคอยนำนี่ เอาไปโลดลูกกระจอกกระแจคอย ไปเห็นอะไร อ๋อถูกกระแจเหล้าก็เอาไปกระแจเฮือนนั่นก็เอาไปกระแจเฮือนนี่ก็เอาไปกระแจรถอีก เออกระแจตู้อีก
อืม
กระแจตู้นี่จักเท่าไรหน่วยมันเอาไปเบิด
พ่อมันอยู่พวงเดียวกันเนาะตุจานเนาะ
อ่ะมันอยู่ในบ่อนเดียวกันลูกมันมันบ่มันช่อง
เออ
อืม
บอลตัวหนึ่งก็ใช้บอลหนึ่งหักมันเอาไปเบิดถึงช่องพวงนั้น
โอ้
ตู้น่ะก็ไขบ่ได้บาดนี้เห็นได้ชัดเอาไปเบิดเลย แล้วบัดนี้จะประชาติเฮ็ดกับข่อยคักจังว่าเมียผู้นี้มาผ่านข่อย ผ่านเบิด
เจ้า เจ้าบ่คิดว่าเขาสิกลับมาแบบ
โอ้ยพาชิพาหัวมัน
กลับ กลับมาเอากลับมาเอาของนำหลังหั่นนะเวลาเจ้าบ่อยู่หั่นนะ
เออจักแหล้วคันมากระแจอยู่น้ำมันนั่น
โอ้
ก็บ่ได้อีกบัดนี้กระแจมันเอาค่อยๆก็ชื่อหน่วยใหม่อีกมาใช่
แม่นแหละ
มันเอาไปเบิดเลย
อ๋อ
ตุก้อนก็ต้องเปลี่ยนหน่วยไหม
อืม เช่นได้ฉัน ก็ชื่อหน่วยใหม่เบิดแล้วนี่มันจักหน่วยหนึ่งนี่
อืม
สองชามนี่ ชี้อีกนี่ชี้หน่วยรถนี่แหละนี่
เลย
อืม ก็จะว่าปู้อีน้อยอันนี้เห็ดข่อยครับ อืม
เพิ่นชื่อจังไดตุ
โทษอันนี้ก็ติดอันนี้
ตุจานเพิ่นชื่อจังไดผู้เมือนี่
ทอง
ชื่อทอง
นางทอง
อ๋อ
ทอ
อืม
นางทอง
บัดนี่นางทอง
บ่แม่นพูดดอกนางทองอันนี้นะ
นางทอง
นี่นางทอง
นางวันทอง
นางทองคำบ่
ยังบ่ทันได้ออกกล้องทำเนาะตุจานเนาะ
คนบ่ออกของจำ
ทองวันทองหั่นแหละ
มันบัดชีให้เจ้าออก
นางวันทอง
มันลี่อยู่เทิงพุ่น ลี่นอน พลิกความพลิกกายอยู่
เขาบ่กล้าออกบ่หรือแนวใด
วัด เอ้าของมันมันสิกะบ่อยู่เลยผู้ใดเห็นหน้ามันแหละ
อืม
มันออกคือกัน
ย่านแม่นย่านแม่นอย่างคน
ย่านคนเห็นเนาะย่านคนรู้จัก
อืมยัน
เห็น
หลายเนาะ
คนเห็นอืม สิว่าอันนั้นไปจังข่อยรู้จักเบิดเลยแหละ อย่ามันเลย
คนที่เท่าใดตูก่อนเมียคนนี้นะ นางวันทองนะคนที่เท่าใดแล้ว
ที่ชิบห้า
สี่สิบห้า
ป๊อดโตสิบห้านางวันทอง
สิบห้าสิบหกบ่
มันได้สิบหกบัด
อย่ามัน เมื่อแล้วก็เอาไม้ตัวนั้นเลย
สิบหกต้องมาอยู่แน่นอน
อืม
บ่ให้ไก่
เจ้า เจ้ายังเอาบ่ได้ได
เดือนหน้าเอ้า
อืม
มันบ่ทันได้เลิกกันเด็ดขาดเด้ แม่เขายังสิมาส่งอยู่บ่แม่นติ
โอ้ย ผมมันสิฆ่าแน่นั่นดอกเมาเหล้าเว้ย
สิโทรหาเมียบ่บัดนี้
บ่โทรหาหลานก่อน
โทรหาเมียมึงดูหาตามมึงดูว่าเขาอยู่ไสเดี๋ยวนี้
โทรนะแม่เขาจะบอกเบอร์มันเอาโทรศัพท์จะโทร โทรรถ สิโทรบอกเขาจะบอก
มันโทรบ่ได้เขาถ่ายคลิป
อ่ะ โทรใช้หลานคอยให้เขาฝากเงินมาให้เนี่ย แต่ว่ามันฆ่าอยู่นี่ฆ่าน้ำเมียนี่
นางวันทองสองใจ
เอาผู้นี้ไปแห้งว่าแจ้ง
เจอนางวันทองเนาะ
ผู้อื่นยังว่า
เป็นอย่างไรล่ะคุณแพนเจอนางวันทองมันยังไดอยู่กันบ่
เอาอัน
ฮะ
เข้าตำราเลยบัดนี้
อัดอัดบางบางเนี่ยผู้อื่นนะผู้นี้คักปันยังผู้นี้นะ อืม
ผู้อื่นเมื่อนี่บ่ได้เว้าเนาะตุจานเนาะ
อืม ว่าฮอดให้หมู่พังโลด
อืม
แปลกเนาะคนนี่เจ้าคือบ่คิดฮอดเจ้าคือบ่จะได้เขาแบบไปแล้วก็ไปบ่ได้คิดสิไต่สิตามนั่นนี่
ยังบ่ทันได้ผูกพันบ่หาสิมาเนาะ
หรือมันยังมันยังใหม่บ่มันฮักกันอยู่นำกันบ่ มันบ่โดนบ่
ไม่ก็ตามเก่าก็ตามร้อยปีก็ตามมันดอกคนไม่ได้ห่วงพวกมัน
อืม
เรื่องเมียนี่
เมียนี่คือแบบ คือแบบว่าไปก็คือไปเลยนะตันหางมาเลย
ชิวๆเนาะ ไปเฉยๆ
บัดเมียพูน
กินแล้วก็ออกมา
ที่ว่าอยู่ สารวัตรน่ะคือว่ากะวนกะว่ายไปไต่ไปตามเขา
มีมีผู้เดียวอันนั้นแหละจะคอยนำเนี่ย
หาแล้ว บัดผู้นี้บัดบ่นำ
ห้าสิบมา
หืม
ไหน
ตัวนี้
นำไปยัง
บ่นำเลย
โอ้
หืม
เอาแล้ว
สามน้องได้เรียน
ไผเด็ดกว่ากันสองคนน่ะตุก่อนเอาก็สิถามเจ้า
ถูกพวง
จะจังบ่นำผู้นี้
ดูหาสิ
เด็ดหนังเนี่ยผู้ใดกับผู้ใด
นี่อันนี้แหละผู้เมียน้อยอยู่สารวัตรน่ะเด้
โอ้ยว่ามันบางคนบอกคือกันใด แนวมันคือฮอดข่อยจังคือฮอด
ตุก้อนจนให้น้ำในผู้นั้นนะ
อืมเขาบ่ได้ผู้ย่ำผู้ยีกับข่อยใดอันนั้นน่ะ
ความความเด็ดนะ
มีนะ
อืม
กินข้าวได้นี่นะเชื่อกันเลย
เสียเท้า
อีกตัว
จักโทรหาผู้ใดเขาฮอดบ่ฮับเพิ่น
ลูกเขาก็เริ่มอยากให้กินแต่มือแต่ตี
หลานข่อย
เอออยู่ไสนี่ร้านอยู่ไส
อยู่ภาคใต้พุ่น
เด้อๆๆฝนตกบ่มีสัญญาณบ่ ก็ติดได้จะโทรไปน่ะติดได้
บ่มีอยู่หากเขาจะเขาอยู่ในไสนี่เขาบ่ฮับ
ตัวนี้หักบ่อัน จะทำเลยเด็ก
เจ้าเฮ็ดเวียกอยู่บ่จัก
อ่าพี่น้องเอ้ยสิได้จบคลิปส่ำนี้แหละเนาะ บ่น่าเชื่อได้อยู่บ่ได้เนาะตัวเดียวนั่น
อ่าขี้ลึกอีหลีเนาะ
เนาะ โอ้โธ
บ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อพี่น้อง
กินข้าวอะไรกันเลย
แปดมื้อยาตู้
กันเด็กหน่อยกินแต่นมกันนะ
ยาตู้ก้อนยังบ่ทันได้ เมื่อดิดชับหนีปะล่ะ
ข่อยจังบอกอันเจ้าให้หายข่อยนั่น
อัดตัว
เอ้ย ผู้ลางคนว่าข่อยนี่หาย บ่เฮ็ดเมีย มันจักหนีแต่ข่อย บ่เฮ็ดได้ข่อยยังเว้าอยู่เออ จนรู้จักข่อยเบิดอัน เท่านั้นยกเท่านี้ยก อันผู้นี้มันว่าคักโลดน่ะ ผู้มันหนีมื้อนี้น่ะ
อื
ก็มันเว้าคัก
ม
ข่อยจังว่าเออกันว่า อันนั้นข่อยอันนั้นหลายกะบอกข่อยว่า
หลุดพ้น
เออ บอกกันเนาะผัวเมียเจ้าชู้หุ่นแหงไรก็มันก็บอกอยู่นี่ก็ดีหัก
เนาะ
ข่อยขออัน เช่าเช่าหนึ่งแรงหนึ่งนะทายวางหัวเราชื่อ
โอ้ตัว
มันบ่หับนั่นคือคือวันคืนวันนี้แหละมันว่าเอาเท่าเดียวในเด้อมันว่าข่อยก็
ต่อคืน
นั่นแหละ
เท่าเดียว
อ้าตัว
อืม
โหด
คือคืนนี้ก็เท่าเดียว
จริงๆ อืม
ชี้นะ อันนี้เอาไปมาตัวคอยว่าคอยนั้นถือผ้าเลยได้วะถือผ้าเพียงมาได้บ่ทันฮอดชิมือถือผ้าคันเจ้าบ่มานมาแต่เฮือนเจ้าพุ่น
อ้าว
คอยเว้าได้นี่ล่ะ
แฮงเว้าให้
ข้านำโอ้ยเว้าหยังก็เว้าดอกคอย
แฮงเว้าให้ตู้ก้อนนั่นอีกบัดเนาะ
อืม
มาชำในถือพาแล้วติ
จักเบิดแล้ว
โอ้เลย
เรื่องเมียนั่น หมู่โทรมามื้อหนึ่งมันจึงชิบชายชาวชายจักเว้าหยังเว้าความเราถึงป้อแปะ เพิ่นก็บ่จักนอนอยู่นำกันก็บ่จัก ความเว้าของเขานะ หากข่อยก็บ่ถือชา อืมคือกันกับอันพอลาบเว้าแล้วอันนั่นๆว่าโทรหาผู้บ่าวก็บ่จักโทรหยังเอ้าจักโทรหยังแล้วเฮาบ่จักเนาะ บัดข่อยเว้าเพิ่นว่าให้ข่อย ให้พี่ช่างโอ้เช้าเช้าเช้า อืม ข่อยบ่ถอยดอกบ่ฮอด ข่อยเว้าคืออย่างนั้นบ่ให้ไกลเดือนเจ็ดนี่
หมด
อืม
โอ
บ่ว่ามื้อ้นั้นมื้อนี้เดือนเจ็ดนี่ข่อยบ่ให้ความ
โต
เอาอีก
ก็เอาอีกแล้วใครสิมาอยู่นำข่อย
ที่ขึ้นไปทางไหนตู้จานบัดนี้
หน้าก็ ลูกไทยให้แหละ
ตู้จานตู้จานที่ขึ้นไปเมืองนองบ่ขึ้นไปทางไหนบัดนี้
จักแล้ว
ยังว่าบ่
เออ
จักสิไป
ได้
โต
เมืองนอกจักสิไปชลวันแหละ
โผน
ชลวันกะเทีย โทรมานำๆอยู่นี่
อ๋อ เป็นไดชวนเบาเด้ไปนำบ่บัดนี้
จักแล
ไปผู้เดียวนั่นเนี่ยตู้จานเนี่ยต้องไปน้ำกัน
บ่ไปได้ บ่เอาบ่แลไปได้ ทางนี้ตกลงแหละของมันว่าสิตกลงเลยเขาจะเอาไอ้น้องข่อยไปบัดนี้
โอ้ โอ้ ไปคอเลยเนาะ
ไปขอรู้แล้ว
อ่าตกลงเว้ากันเรียบร้อยแล้ว
อืมมันนั่นขออัน มันว่าให้ขุดบัตรให้ อย่างที่ว่าน้ำเบาน้อมมันเมื่อไรให้เพิ่นนั่นขุดบัตรมาให้ช่องอันที่บอกมันนี่
อืม อ่าติดต่อ
ข่อยจะมามันฆ่าอยู่ด้วยนี่นะ ฆ่าน้ำเมียว่าแบบนี้นะโอ้ยเช้าเช้าเช้าเอาผู้ใดก็พอปานเดียวกัน บ่แม่นว่าแนวอื่นหรอกข่อยว่าชื่อๆนะ
ตู้จานต้อง เลิกกินยายาดีบัดนี้ ดนๆยังกินเท่านึงนะตู้จานเลยเจ้ากินแบบนี้
แม่น
เมียทนบ่ไหว หนีตลอด
เนี่ยทำบ่ไหว ต้องให้พ่อแพทย์
บ่แพทย์ก็ถ้ากินเข้าไปก็
เนี่ยทนไม่ไหว
เมียปะได้ผมไว้ติ
<laughs> บ่ไหวได้
เออ
ของดีพี่น้องเอ้ย
เบิ่งอัน อันนั้นนั้น จุ่มมันมักม่วงนั่น
อืม
คั้นก็ค่อยคั้น
อืม
มันก็บ่ได้มาเบิ่งอยู่ซื่อๆลิ้นโทรศัพท์อยู่ ค่อยเฮ็ดอันน้ำมักม่วงบ่แล้วแม่ว่าให้กูกินแน่เด้อ ของเราเทิงเว้าเนาะกูกินนำแน่เด้ออีแม่คอน้ำเจ้าได้เออขอเขาว่ะ
อ่า
เจ็ดกระตุกหั่นค่อยอยู่ในหลังคาหั่นเด้นี่นะ
อ๋อตัวเฮ็ดลงมองแผ่น
ค่อยอัน จุ่ม บัดนี้เจ็ดอยู่นี่อยู่เทิงช่องมันเป็นเก้า
ป๊อ
ของเฮ็ดเพื่อแม่เฒ่าแม่นายผมเด้นี่ ไม่เท่าไปชิได้กินไปอย่างอีกมันเมื่อก่อนแหละ
อืม
แล้ว
อดกินได้นำแม่เฒ่ากะ
แต่กี้ว่าหมอหลายลงมาวันที่อันที่แปดที่เก้าในที่ภาคเมื่อให้จากช่องชามก็ชนะเมื่อให้เขาชี้เบิ่ง
อื
ยามัน
ม
เช้าเช้าเช้าเป็นน้ำหมอหลายหมอหลายอันเห็ดอันให้อีนี่ต้มนะผมมีอย่างดอกผู้จักเบิดรายการเขานั่นย่านเงินอันนี้จะไปปั่นกัน
อืม โอ้
ยามันบ่พอถูกย้อนดอก
หมดพอทุกเนาะ
ยาหัวมัน
คนชื่อลายนี่อยู่ไสตุจานอยู่พุ่นบ่
เอาอยู่บ้านแกงกึบ
โอ
แกงกึบ้ บ้านมัน
อยู่บ้านเดียวกัน
หมอนั่นแหละเป็นผู้เว้าให้นะคนจบเจือได้อายเอ้ยก็จะจบเจือแบบนี้บ่จบเจือนะเช้าเช้าเป็นไปบ่ได้ดอกอืม
อืม
ไปว่าชื่อนี่แหละ
พอกลับไปเฮ็ดที่เฮ็ดของแล้วแล้วบัดอันนั้นเนาะดีท่อยังบ่แต่ง
เออตะกี้นั่นยังของอันนั้น
อืม
มันอย่างนี้นั่นพ่อบ้านว่าวังที่นี่นะพ่อบ้านว่าที่นี่บ่ทันได้เสียเงินนั่นค่าแต่งค่าหยังนั่นปะกันกับบ่มีรายหยังปะรถมันลงมามันลงเข้าใจอยู่นี่
โอ
มานำชื่อหมู่นั่นอืมมาก็สิเว้าเพียงกันบ่ได้
้ มาบ่ได้ว่าบ่ได้ผิดได้เถียงได้ร้ายกัน
บ่ได้ผิดบ่ได้เลวกันหยัง ทอมันตีอันเฮ็ดมันดุซื่อๆเบิดเท่านั้น
อืมเหตุผลเนาะ
เช้าเช้าอืมยาจ้า
เหตุผลบ่ไหวนำตัวเดียว
มีเรื่องเพียงอย่าหัวมันมันมาหา
เขา เขาบ่มักเนาะตุจานเนาะเฮ็ดหลายกันเนาะมันเกินเนาะ
มันก็คือกันบ่เว้า
อืมจานโทรหาอีกแต่บ่ให้กายเดือนเจ็ดเด้เอาอีกตุจานเอาฮอด
ฮัลโหลอัน
คุ้มให้ในเด้อ
อายุเจ้าได้หลายปานใดละ
อ๋อโตถามอายุอีกบัดนี้
ห้าสิบห้าผู้ที่มะผู้ที่มันเนาะ
อ๋อ
เว้าเว้าอีหลีจบเจือชิลงมาอีหลีบ่เลยหรือว่าเว้าลิ้นเฉยๆเด้นี่นะบ่ก็เดี๋ยวว่าเว้าอีหลีแล้วก็ลงมาเนี่ยกว่าเฮ้ยลงมาลิ้นมากินนำกันแน่ฮะบ่ก็เดี๋ยวว่าเว้าอีหลีดอกมันละคล้องได้ทางนี้นะโยกเว้าคนใหญ่แหละไปที่เว้าหยอกกันได้เอ้าฉันกันเว้าหยอกแล้วก็ยา
เฮ้ยเว้าหยอกเนาะตุจานเนาะ
อืมเอาหยอก หยอกก็ยอมมัน
เพิ่นว่าเพิ่นสิลงมา
อืมโอ้ยมันบ่เป็น
อืมติดโต
มันบ่จริงใจดอก
ย้อนตัวเดียวผู้ใดมาอยู่ก็ได้
อืม ย่อเลย
อืม แต่ว่า สิบ่ให้กลายเดือนเจ็ดต้องเอาอีกแน่นอนเนาะตุจานเนาะ
โอ้
กะกะยังบ่
ก็สิไปอยู่ได้อยู่ได้ผู้เดียวเฮ้ยเนาะ
อืมมัน
มันจักยังจักยา
ผ่าแรงผ่าง่าย
อืม
อ่า
วุ่นวายไปซะ
จะหน่อยบัดแห้งยากอีกได้อตุจานได้อเจ้านี่ งัวควายเจ้าบัดสิยากอีก
ยากก็เบิ่งไปได้แล้วของเฮา
แม่นแม่นแม่น
ปะมันเพียงนี่มันสิไปจะหากินอยู่กโลกตรงๆนี่
บัดยามเขา หว่านกล้าแล้วอะนะ
อืม
คือปีแล้วนี่เนาะเจ้าบัดผูกไว้แต่ในนี่จ้างเขาเกี่ยวหญ้า
เอ
โอ้
อ
เตอ
จ้างเกี่ยวหญ้าชอบละชิบพันชิบพันมาเกลือควายเกลืองัว
บัดหลายเติบ
ยามันเลย